ค่ะวันนี้เรียนรายวิชาภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย 3 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/9 เรียนนวดไทย โกมารภัจโจ ปูชายะ โอมนะโมชีวกะ โกมารภัจโจ ปูชายะ โอมนะโมชีวกะ โกมารภัจโจ ปูชายะ ต่อไปทำไงคะ หลังจากไหว้ปู่แล้วทำไงคะ เริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ ดูการเช็คปลายเท้าก่อนว่าปลายเท้าเสมอกันไหมนะคะ เช็คที่ปลายเท้า ปลายเท้าเท่ากันไหมเมื่อเช็คปลายเท้าแล้วทำไงก่อนคะ ต่อไปท่าที่หนึ่งเอายังไงคะ ท่าที่หนึ่งก็คือ เท้าซ้ายทับเท้าขวากด นับพร้อมกันค่ะ
1 2 3 4 5
ต่อไปเปลี่ยนปลายเท้า
1 2 3 4 5.